สวัสดีครับสวัสดีครับ ฝันสำหรับคนที่สำหรับคนที่อ่อนแอไม่ไหวก็ฝันดีนะคะทุกคน สำหรับคนอ่อนแอ อยู่ดีก็มีแรงขึ้นมา ทำไมทุกคนต้องกำหมัดตลอดเวลาด้วยอะเป็นโดเรมอนเหรอคะแบบชอบกำหมัดเหรอ เป็นโดเรมอนเหรอแบบไม่เข้าใจอ่ะอารมณ์แบบ มีแต่คนบอกพูดอะไรไปทุกคนก็กำหมัดกำหมัดก็เลยสงสัยว่าทุกคนแบบ เป็นโดเรมอนหรือเปล่าอะแบบไม่มีนิ้วอ่ะ <laughs> เก็ตปะ เออเฮ้ย มันจริงอ่ะเหรอ พอนึกภาพว่าเป็นโดเรมอนแล้วมันตลก <laughs> มันดูมุ้งมิ้ง
Yeah, we are, we are, fuck you. Yeah, we are, we are, fuck you. Do do da do da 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 do do da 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 da.